อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณลูกค้านะฮะมาออกรถ Mazda สาม Skyactiv คันสีขาวด้านหลังผมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอถามชื่อนิดนึงครับ คุณลูกค้าชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อพีทครับ
ชื่อพีทนะครับ
ครับ
คุณลูกค้าดูจากสื่อไหนมาครับ
อ่าดูจากทาง YouTube ก็มีนะฮะ
YouTube YouTube Channel นะฮะของห้าสี่นิวัฒน์โอเคก็คงจะดูผมบ่อย
ใช่ครับ อ่าคือ อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วรู้สึกยังไงครับ ที่วันนี้ได้มาออกรถคันนี้กับทางห้าสี่นิวัฒน์
ก็รู้สึกดีครับด้านบริการเขาดีก็คือว่าอ่าตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเขาก็อ่าดำเนินเรื่องทุกอย่างให้เราเสร็จสรรพใช่ไหมครับจนผ่านแล้วติดตามงานนะครับก็ซึ่งทำให้เรารู้สึกดีเราก็เลยว่าเออมีความมั่นใจที่จะออกกับเต็นท์นี้
ครับผม แล้วอยากจะเชิญชวนคุณลูกค้าท่านอื่นที่เขาสนใจรถยนต์มือสองจะแนะนำมาซื้อทางห้าสี่นิวัฒน์ยังไงดีครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่ที่ต้องยังมองหารถอยู่นะฮะก็อยากให้มาที่นิวัฒน์นะฮะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับมาลองดูครับผมว่าประทับใจนะครับอยากเชิญมาออกรถกันที่นี่นะครับ
อ่าวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่มากเลยนะครับผมแล้วก็เออยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับรถยนต์คันนี้อีกสักรูปหนึ่งนะครับอ่าเขาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ